โอเคครับ คลิปนี้ก็จะ มานับ แก้ในส่วนอาการนะครับ เข็มไมล์นะครับมันสั่นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเวฟร้อยสิบไอนะครับ ตัว แอล อี ดี นะครับผม เดี๋ยวผมจะ ลองขี่ให้เพื่อนได้ดูกันนะครับ ปั๊บ เปิดสวิตช์ พอเข้าไปอย่างนี้นะครับ อาการ เข็มไมล์จะสั่นนะครับ ไม่ค่อยเสถียรนะครับ มันดิ้นอย่างนี้นะครับ นี้ก็เลยจะมาแก้นะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ โอเคเดี๋ยว ก็มาลองแกะในส่วนอ่าดูสายไมล์นะครับ ซึ่งอ่า ในส่วนกิฟล็อกตัวนี้นะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆนะครับอ่าแกะออกไม่ได้นะครับ ก็สามารถดึงนะครับ ดึงในส่วนสายไมล์ตัวนี้ออกได้นะครับ ก็อาจ สาเหตุนะครับที่มันเป็น ที่มันมีอาการสั่นนะครับ ก็เกิดจากอาอายุการใช้งานนะครับ บางทีใช้ไปสักพักหนึ่งนะครับ ความ ไหลลื่นนะครับของสายไมล์นะครับ เวลาล้อหมุนนะครับ มันอาจจะ เวลาหมุนมันอาจจะไม่เสถียรนะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับถอด ถอดสายไมล์นะครับ ตอนนี้ผมท่อถอดทำการถอดออกมาแล้วนะครับ ออกมาเช็ดทำความสะอาดใหม่นะครับ ล้างด้วย น้ำมันหรือถ้าหากอยากให้ดีนะครับ ก็ให้เพื่อนใช้พวกโซแนกนะครับ ฉีดทำความสะอาดนะครับ อ่าก็ผมจะมีนะครับในส่วนตัวนี้ครับ ก็จะเป็นสเปรย์หล่อลื่นนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับ อ่าลองลองฉีด ทำความสะอาดดูหรือ หล่อลื่นดูนะครับ วันนี้ผมอาจจะ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยหล่อลื่นให้สายไมล์นะครับ ลื่นขึ้นนะครับผม เพราะตัวนี้ก็จะเป็นสเปรย์นะครับ ทำความสะอาดนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ ว่ามันจะนิ่งขึ้นไหมนะครับผม โอ้ผมรู้สึกว่ามันนิ่งขึ้นนะครับ นิ่งนิ่งกว่าตอนแรกนะครับ การไหลนะครับการย้อนกลับนะครับ ก็เข็มไมล์ก็ไม่ค่อย กระตุกแรงเหมือนเดิมนะครับผมก็ถือว่าใช้ได้นะครับผม อ่า โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผมก็ลองลอง ลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับผม ก็ยังไงฝากคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ